สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้ผม เมธพาไปนะครับ จะมา เล่าประสบการณ์นะครับในการทำช่วงล่างของรถ Toyota Fortuner นะครับ รถที่เป็นแบบ ในขณะนี้นะครับกับ ช่วงล่างที่ เรียกว่า โช้คดีกว่านะโช้คเป็นซับแทงนะครับ ซึ่งโช้คซับแทงกับบูชปีกนกแล้วก็พวกลูกหมากต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหมากปีกนกบนปีกนกล่างบูชปีกนก บนบูชปีกนกล่างตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับของ Toyota Fortuner โช้คที่เพื่อนๆจะเห็น ต่อไปนี้คือโช้คเรียกว่าซับแทงนะครับ ก่อนอื่นโช้คซับแทงเนี่ยมัน มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ รถคันนี้เนี่ย เขาเปลี่ยนโช้คอัพมานะครับเปลี่ยนโช้คอัพมาสีต้นนะครับ กับอาการ ที่ เมื่อขับรถไป สักระยะหนึ่งนะครับก็ปรากฏว่ารถเนี่ย เริ่มมีอาการ ไม่ค่อยเกาะถนนนะครับ สิ่งที่ มันไม่เกาะถนนเนี่ยมันไม่ใช่โช้คอัพนะครับเพราะว่าโช้คอัพเขา เทพอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นโช้คอัพซับแทงนะครับ ซึ่ง โช้คอัพซับแทงเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับผมก็เลย มีเรื่อง มีคอนเทนต์นะมีคอนเทนต์มาเล่าให้กับ เพื่อนๆที่ใช้รถนะได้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 รู้เกี่ยวกับโช้คอัพอีกอีก เขาเรียกว่าอีก system นะหรือว่าอีกระบบหนึ่งนะครับเป็นโช้คอัพซับแทงเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นนะว่ามันมีโช้คอัพที่เป็น main ใหญ่อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีโช้คอัพ ลูกเล็กอีกลูกหนึ่งนะครับจริงๆโช้คอัพซับแทงเนี่ยเขาเรียกว่าโช้คอัพ กลับหัวนะครับก็คือตัวที่เป็นกระบอกน้ำมันเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนนะครับตัวที่เป็นแกนเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่าง โช้คอัพ โดยทั่วไปที่ติดรถที่เป็น standard เนี่ย โช้คอัพที่เป็นน้ำมันเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะแกนที่บรรจุน้ำมันเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีแกนที่ยืดหดเนี่ยมันอยู่ข้างบนนะครับ ซึ่ง รถคันนี้เนี่ยใส่โช้คอัพซับแทงมานะครับแล้วขับ ใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยรถมันเหมือนมันไม่ค่อยเกาะถนนนะครับ มันก็เป็นไปที่ตัวของพวกบูชปีกนกนะครับ พวกลูกหมากพวกบูชปีกนกต่างๆนะครับซึ่ง อายุในการใช้งานเนี่ยมันก็ตามอายุของมันมันมีอายุในการใช้งานนะครับแต่ว่า สาระสำคัญเนี่ยผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับโช้คอัพตัวนี้นะครับซึ่งมันน่าสนใจมากเลยนะครับ สมัยตอนเป็นเด็กที่ผม เริ่มทำงานเนี่ย โช้คอัพซับแทงเนี่ย เรียกว่านานๆที่จะจะเจอหนึ่งคันนะเพราะว่าผมอยู่บ้านนอกคอกนานะครับไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับ ซึ่ง โช้คซับแทงเนี่ย จะมีอยู่ในรถที่สมรรถนะสูงๆเลยนะสมัย โอ้โห ผมยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นโช้ค ซับแทงแล้วก็ข้างบนเป็นจอยนะครับ หรือว่าบอยจอยนะครับคือไม่มี ยาง ยาง หู หูโช้คนะครับหรือว่ายางหัวโช้คไม่มีนะครับเขาใช้จอยนะครับก็คล้ายๆกับลูกหมากครับคือการทำงานของเขาก็จะคล้ายกับลูกหมาก เพียงแต่มันเป็นลูกหมากที่รับแรง แรงเขาเรียกแรง แรงสะเทือนได้ดีนะครับ ตัวจอยเนี่ยมันถูกออกแบบมานะครับให้สามารถที่จะ เดินหน้าได้นะครับถอยหลังได้แต่ว่ามันต้องอยู่ในตัวของมันเองนะครับก็คือเปรียบเสมือนว่ามันเป็นยาง หัวโชคหัวโช้คนั่นแหละแต่มันดีกว่านะมันดีกว่าตัวนี้คือช่วงล่างทั้งหมดเลยนะที่ผมรื้อออกมาแล้วก็มีการอัดบูทออกมาก่อนนะครับ สืบเนื่องมาจากที่เจ้าของรถเนี่ยเขา ใช้โช้คที่ เป็นซับแทงเนี่ย เมื่อใช้ไปเนี่ยเขามีความรู้สึกว่ารถมันไม่เกาะถนนนะครับ มันก็จะมีการประกอบ องค์ประกอบของช่วงล่างนะครับ โช้คดีแล้วนะครับช่วงล่างเราต้องดีด้วยนะครับมันต้องดีตามนะครับเมื่อช่วงล่างดีตามมันก็จะส่งเสริมให้การขับรถเราเนี่ยเต็มประสิทธิภาพนะครับทำไมเขาจึงต้องเปลี่ยนโช้คอัพที่ สมรรถนะสูงๆหรือโช้คอัพที่มีราคาแพงในเมื่อค่าตัวของรถมันก็แพงอยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่ถูกๆนะครับไอ้ไอ้รถ Fortuner เนี่ยมันก็ล้านอัพอยู่เลยใช่ไหมครับ แล้วก็ยังจะต้องทำช่วงล่างขึ้นไปอีกนะครับ ผม ผมตอบตามตรงเลยนะตอบตรงๆเลยนะครับคือรถบางยี่ห้อเนี่ย เขาอยากจะจะอัปเกรดให้มันแบบดีขึ้นไปอีกนะขนาดรถเบนซ์เนี่ยยังมีบริษัทที่ทำ แต่งแต่งให้เบนซ์เนี่ยมันดีขึ้นไปอีกก็คือ เอ เอ็ม จี นะฮะ เอ เอ็ม จี นี่เขาจะมาทำหน้าที่เปรียบเสมือนเป็น สำนักแต่งรถให้เบนซ์นะครับ หรือว่าถ้าเป็น โตโยต้า ก็จะมีพวก ที อาร์ ดี นะครับมาทำให้นะครับ แต่ถ้าเป็น ที อาร์ ดี Sportivo เนี่ยมัน ผมก็งงๆนะมันเป็น ที อาร์ ดี ญี่ปุ่นหรือเปล่านะถ้าเป็น ที อาร์ ดี Sportivo เนี่ยลอง ลอง คอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยนะฮะ คอมเมนต์มา เพราะเพราะผมก็งงๆนะว่า เอผมก็ทำรถมาเยอะนะ แต่ผมเพิ่งเคยเจอก็คือ ที อาร์ ดี Sportivo เนี่ยมันมาจากญี่ปุ่นหรือว่ามันมาจากเมืองไทย นะฮะ ก็ลองดูนะฮะส่วนโช้คอัพ sub tank เรามาว่าถึง sub tank นะครับ sub tank ทำไมเขาจึงมีตัวกระบอกเล็กๆอีกตัวหนึ่งออกมานะครับเนื่องจากว่าเขาต้องการ ให้ โช้คอัพนั้นนะบรรจุน้ำมันได้เยอะนะครับบรรจุน้ำมันได้เยอะคำถามต่อมาทำไมไม่ทำโช้คอัพให้มันใหญ่ๆโตๆเลย มันทำมันทำได้นะแต่ว่า ค่าความหนืดค่าอะไรค่าของน้ำมันอะไรเนี่ย มันเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง เมื่อทำโช้คอัพใหญ่เนี่ยพื้นที่ที่ใส่เข้าไปมันก็ไม่พอนะครับเขาก็เลยทำโช้คอัพแทง เป็นแบบแท้งขึ้นมาก็คือมีตัวแยกออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อเอาไว้ ระบายความร้อนของ น้ำมันที่อยู่ในโช้คอัพ อ่าเห็นไหมครับ ระบายความร้อนน้ำมันที่อยู่ในโช้คอัพเพราะว่า เวลารถ ตกถนนเนี่ยหรือว่ารถข้ามเนินลูกระนาดนะโทษทีไม่ใช่ตกถนน ก็คือตกหลุมนะมีการกระเด้กระเด้งกระดอนของ ของรถนะครับโช้คอัพเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นซับนะครับ ซับแรงนะครับ มันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันผ่าน วาล์วของโช้คอัพเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนนะครับแน่นอนครับโช้คอัพ เขาไม่ต้องการให้ความร้อน สะสมในกระบอกโช้คนะครับเพราะว่าถ้าความร้อนใน สะสมในกระบอกโช้คเนี่ยมันจะทำลายซีลโช้คอัพนะทำให้ โช้คอัพเนี่ยเสื่อมสภาพเร็วนะทำให้ มีการรั่วของโช้คอัพเร็วขึ้นนะครับเขาจึงทำโช้ค sub tank ออกมาเพื่อจะระบายความร้อนของน้ำมันโช้คอัพนะครับตรง sub tank ของ โช้คยี่ห้อนี้นะครับ ยังไง ผมไม่ได้สปอนเซอร์เขานะครับ แต่ผมรีวิวให้ ฉะนั้นผมไม่ขอบอกยี่ห้อนะครับ ถ้าเจ้าของยี่ห้อได้ดูคลิปก็ถ้าอยากให้รีวิวก็เอามานะฮะ เดี๋ยวผมรีวิวให้นะครับ ตัวกระบอกโช้คอัพแทงเพื่อนๆจะเห็นมันมีคีบนั่นแหละครับ คือมันเป็นคีบระบายความร้อนเนี่ย นี่คือโช้ค โช้คอัพข้อดีของโช้คอัพแทงนะครับ ผม ทำการทดสอบรถนะฮะ หลังจากที่เปลี่ยนช่วงล่างมาเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า feeling ในการขับเนี่ย มันมันนุ่มมันนุ่มมากนะมันนุ่มมากนะครับ แล้วก็ ตัวนี้รู้สึกว่าจะปรับระดับได้ด้วยนะฮะ ยังไงก็ เจ้าของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถ้าอยากให้ผมรีวิวก็ ส่งมาได้เลยนะครับ ผมยินดีรีวิวให้นะครับ เพื่อจะได้ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าโช้คอัพซับแทงเนี่ย การทำงานมันเป็นแบบไหน แล้วก็เวลาติดตั้งโอ้อีกข้อหนึ่งนะครับ เวลาติดตั้งต้องต้องติดตั้งให้ดีนะครับ เพราะว่า โช้คอัพแทงเนี่ยมันจะมี สายน้ำมันที่ไปเชื่อมต่อกับแท้งข้างนอกเนี่ย อ่าฉะนั้นเวลาเราติดตั้งเนี่ยเราจะต้อง กะมุมของปีกนกให้ดีนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะถ้ากะมุมไม่ดีเนี่ยสายน้ำมันนั้นแตกทันทีเลยนะ เดี๋ยวงานจะงอกนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม